ทุกคนนั่งไหว้ทวดก่อน
เดี๋ยวเปิดก่อนเดี๋ยวเปิดกล้องก่อนอ่ะ
เปิดรายการก่อน
ครับ ครับสวัสดีครับก็อยู่กับชายบ้านนาครับ ก็สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีวันสงกรานต์นะครับผมก็ นี่ครับ
นั่งตรงนี้มา
โบกมือให้หน่อยแล้ว
แม่เฮ้ย
นี่แบบปีใหม่ก็ปีใหม่เลยในบ้านมนุษย์กีก็ได้บรรยายภาพ
คุณเอา ไม่ได้ให้ออกให้ต่อแถวให้เด็กออกมันจะลงคลิปไม่ได้
เป็นผู้ใหญ่ก่อนสิ
ไม่มีผู้ใหญ่แถวนี้
มาก็ได้มา
อ่ะนี่ ครับนี่ครับผมอ้าว ก็เป็นประเพณีตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ ประเพณีตั้งแต่ดั้งเดิมประเพณีโบราณ ก็เขาเรียกว่า รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับ
ลูกหลานนานๆนะจ๊ะสุขภาพแข็งแรง
ไม่
สุขนะจ๊ะ
ตานิดกับยายเพิ่มนี่แกต้องรักษาสุขภาพให้ดีอยู่แล้ว เพราะลูกหลานยังไม่ได้ออกเรือนเลยสักคน อ่ะเสียแมว เสียแมวเสียแมว เสียแมวไม่มีตังมาผูกแขนตายายหรอเสียแมวนี่ อ่ะ นี่ก็ เป็นประเพณีดั้งเดิมครับผม เขาเรียกว่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ต่อไปเป็นลูกชายของผมเองครับโอ้ยเรามาดูหน้าตาลูกชายหน่อยโอ้ยสุดจัดประหลัดออกสุดจัดประหลัดบอก ลูกชายของผมเองครับ นี่ สาธุ ขอทำไมไม่ขอพรนะ ขอพรยัง
หายแล้ว
ให้ได้เรียนพยาบาล
สอบติดก็พอแล้ว
ใช่ไหม ฮะ เอาแค่ผู้ช่วยก็พอแล้วงั้น
สอบติด
ฮะ
สอบติด
อ๋อสอบติด
โอ้
โอ้ดูนี่นี่นี่เนี่ยนี่เขาเรียกว่าหลานรัก
ไม่ช่วย
กัดกัด
หลานรักนี่เขาเรียกว่าหลานรัก
ตีตีตี ตี
ยายตาไม่ให้ไปทำงานหรอกกลัวหลานจะเหนื่อย
ใช่ อยู่เป็นพยาบาลให้ตา
เอา ผมก็แซวลูกหลานผมเล่นไปครับผม โอ้อันนี้ใครเนี่ยใส่เสื้อเนี่ยใครเนี่ย
กลับแบบนี้ได้ไหม
โอ้ อันนี้ก็สีภรรยาผมเองครับผม โอ้
สุขภาพแข็งแรง
สีภรรยาผม
เอ้ยพี่ทำอะไรน่ะ
ขอสัก
แม่นอยู่ตรงนี้นี่
1,000 2,000
ไม่ work เลยดูท่าอุ้มดิ
อยู่เลี้ยงเหลนให้เหลนด้วย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
เยี่ยวหรอกมันเยี่ยวเต็ม
อะไรขอสักพันสองพัน โอ้เอาครบทุกคนยัง
เดี๋ยวนิ้งจะเป็นเมียหมอให้ตากับยาย
มาเหลือแต่ชาย
โอ้ยจะเป็นเมียหมอเลย
อยู่
โอ้
เอาตาชายน่ะไป
อะ ต่อไปก็จะ จะเป็นคิวของ
แข็งแรง สุขภาพแข็งแรง
ใคร
จะเป็นคิวของคุณตาแล้ว ของคุณตาตาหนูหนูทั้งหลาย
มั่วย่ำว่าเป็นแค่เหงื่อ
ของคุณตาตาคุณหนูหนูทั้งหลาย
มองผิดเลย
ของคุณตาตาของหนูหนูทั้งหลาย
ร้อน
เอ๊ะ แต่เอ๊ะต้องจองได้เกิดก็เองโมชุกร้อยเกิดก็เองเจริญจริง
ได้กับตัวหมุนหนา
เอ๊ะ เราตัวแน่
ขนาดมาเรียบเลยเราพูดเลย สมัย
ก็นึกแข็งแรงอย่างนั้นคลักก็ได้
เสียงใครเขาเวอร์
มาแข็งแรงจะนับนะ มันเคยមានរោគមានប្រាណនៅក្នុងខ្លួនទេ បាទ จงកូនចៅ
ร้องทำไม
แข็งรงแข็งแรง បានឃើញមានរោគមានប្រាណនៅក្នុងខ្លួនទេ
ร้อนหรือเปล่า จับยาก ตกไปปุ๊บมันจะไล่เตะพี่เลย
ให้มะนาว
มันซอสเดิมเลย
នោះ
ซอสเลยอ่ะ ตา
มาทำอะไร
มานู่นเลย
ไม่ ช่วยอะไรนี่นะมา
อวยพรให้ทวดสุขภาพแข็งแรง บอกสิ
สวยแล้ว
อยู่กับลูกกับหลานนานๆ บอกสิ
กัน
เออ